อธิบายทั้งเรื่องทุกข์เป็นของดีมีค่าเป็นของควรกำหนดไม่ใช่ของควรละแล้วก็อธิบายต่อมาอธิบายทั้งเรื่องสิ่งที่ควรละคือตัวสมุทยัยในแก่นหาสามเมื่อ พูดทั้งเรื่องอริยสัจสี่พูดสองข้อเท่านั้นก็เป็นนะว่าตลอดเรื่องหมดที่ยกทุกข์ขึ้นมาพิจารณาเห็นทุกข์แล้วก็ล่าอินมสมก็ว่าทุกข์เป็นของควรกําหนดเราได้กาหนดแล้วทําที่ว่าเราได้กําหนดแล้วกหมายความมันชัดเจนนะมันล่าอีก สมุดไทยเป็นของสมุดไทยเป็นของควัละเราได้ละแล้วมันก็สร้างของเก่าคือว่าเราเป็นของควรกําหนดเราได้กําหนดแล้วมันก็เข้ากับที่ว่ากําหนดแล้วก็หมายความว่ารู้เท่าแล้วเข้าใจแล้วมันก็เข้ากับสมุดไทยที่ว่าเราได้ละแล้วพูดสองเงียนี่แล้วก็ไม่น่าจะพูดถังเรื่อง มีโลดได้มากเลยนีโลดแล้ว,ว่าความดับทุกข์ก็ไม่มีอื่นไกลกับมาดับทุกข์แต่คือดับตัณหานี่นเองตัณหาพูดทั้งเรื่องก็พูดในตอนสมุทัยแล้วงั้นยังว่าพูดซ้ำทั้งเรื่องตัณหาอ,อีกในตอนนี้โลด จึงว่าไม่น่าจะพูดแต่ถ้าไม่พูดน้องก็ไม่ครบถึงสี่ที่ท่านเรียกว่าปฏิวัติสามอาการสิบสองในในสัจธรรมสี่สัจธรรมสี่ในทุกสมมติฐานนี้โหลดมากอันี้ปฏิวัติสามนั่นคือว่าหนึ่งทุก สองเราขออนุมัสามเราได้าำนดแล้วมีเป็นสามเรียกปฏิวัติสามแตละในเตละสัจจะมีปฏิวัติสามสมุทยัยหนึ่งเป็นของคนกำหนดละสองเราได้ละแล้วมีเป็นสามมีนิโรธหนึ่งเป็นของควรทําให้แจ้งเราทําให้แจ้งแล้วมีเป็นสามมาก เป็นของมัเป็นของควรดำเนินเราได้ดำเนินแ้วมักมีอาการสามกันท่านจริงว่าปฏิวัติสามคือว่าสามรอบรวมยังเป็นอาการทิพสองในสี่สัปดาห์นนั้นถ้าหากพูดสรุปรวมเก็บรวมแล้วนั้น พูดถึงเรื่องทุกข์ผู้ที่เห็นทุกข์ยกทุกข์มาพิจารณามันก็เป็นสมาธิแล้วมันเป็นมากแล้วนะเพราะเห็นชัดในสมาธิิเกิดความชัดขึ้นว่าทุกข์จริงชาติชาลาปัญญาสิปัาเป็นตนแลือทุกสิ่ิงอื่นปฏิจจินนิ迦ทุกข์เห็นชัดตเป็นจริงในสิ่งนั้นนั่นและความเห็นจริงนั้นก็เป็น เป็นการละอย่างนั้นเลยเบื่อน่ายทายได้วก่ถอนถ้าเห็นจริงเน,นีมันต้องไปในแนวนั้นอยู่แล้วความเห็นจริงเนี่ยเป็นตัวมากกว่พอพูดถึงเรื่องยกพวกเกื้อเสายนาก็เห็นพัดเลยเป็นสมาธิจะเป็นอนวญาละทุกละทันหาละตันามันก็เรียกว่านีโลกอ,อยู่เนี่ยวนกันอยู่ในนั้น อันนี้ท่านมาแยกออกเป็นต,ตอนตออกเพื่อให้กระจ่างเพื่อให้จำในแม่นหรือถ้ามันครบทั้งสี่ท่านเดี๋วมาพูดท่านจะมีโลคือความดักทุกข์นั่งจะอธิบายต่อแบ่นี้นีโลโทคือความดักทุกข์ทั้งหลายท่านพูดโดยย่อ ยาอย่างตัณหาโปโนภวิกานอนิรดากระตากรตากตาตาทินานดินิคือว่าโปโนภวิกานอนิรดากระตากรตากตาตาทินานดินินั้นะหมายความว่าความเพลิดเพล่นยินดีในการมาตั้หาเพราะว่าตั้หาเพราะว่าตั้หาไม่มีดับก,กเข้ามาหายตัวสมุทัยของเก่าละตัวสมุทัยนั่นเองนี่โหลดยังไปดับ จังเป็นผู้ดับจึงว่ามันวนเวียนกันอยู่ในนะั้นตั้นหาคือความทะเยอะทะยานเป็นตัวสมุทัยเมื่อสมาธิทีคือตัวมัดเห็นตัวสมุทัยชัดเจน,นละกันเลยเนนลที่โลกท่านก็นเลยมาแยกมาเป็น,นโลกความดับทุกข์มันเป็นเรื่อง ่นพูดได้ตามตำห,ตำหนักตำนาทรานนี้พูดนเนี่ยปฏิบัติผู้ปฏิบัติทั้งลหนสิ่งใดที่มันมาลบกวนใจของเราให้เดือดร้อนเป็นกงังวลสิ่งนั้นเราเข้าใจกันดีแล้วว่าอันนั้นเป็นอารมณ์อารมณ์ของจิตอารมณ์ของจิตมันก็ไม่หนีจาก กามาตัณหาเพราะว่าตัณหาวิภาวตัณหานี่จักตัณหาสามถ้าหากเราสงเคราะห์คนนั้นนั้นก็เรียกว่าอยู่ในสมุทยัยถ้าหากผู้ใดมาพิจารณาเห็นตัวสมุทัยนั้นชัดเจนว่ามันเกิดจากความทะเยอทะยานที่ล้นสรง่ายไปยึดมั่นถือมั่นเอาอารมณ์ทั้งหลายนะั้นมาเป็นตนเป็นตัวมาเป็นของเรามาเป็นเขามาเป็นเรา มันยังค่อยเกิดความเดือดร้อนเป็นทุกข์ผู้ม่เห็นชัดอย่างนี้แล้วจิตมันสงบวางเรื่องอุปทานนั้นเชียมันก็เป็นมีโรธมีนักแนวปฏิบัติของผู้ปฏิบตัติที่เราตั้งใจทำความสงบและที่ตั้งใจปาราบความเพียร กัเพราะเราเห็นโทษเบื่อหน่ายในเรื่องความยึดความถือในเรื่องจิตทั้งหลายที่เป็นที่ส่งสายไปตามอารมณ์ต่างๆส่งสายไปในอดีตอนาคตปรุงแต่งในสิ่งใดขึ้งเลยยึดในสิ่งนั้นร้วนแล้วแต่เป็นตัวตัณหาไม่ได้ไม่ venir, ได้หนีนอกขอบเขตปัญหาเหตุน,นั้นผู้ปฏิบัติจึงค่อยประมวลให้เข้าถึงหลักของท่าน ที่ท่านว่าตัณหาตัณหาตัณหาสามคือกามาตัณหาภาวะตัณหาวิภาวะตัณหาสิ่งใดถ้าใจไปชอบอกชอบใจยินดีเพื่อเพนมัวเมาเห็นสิ่งนั้นเป็นความสุขความสบายเรียกว่าตัณเรียกว่ากามาตัณหาคือความคลายความพ่อใจ การมาลาคะกามาตัญหาการมาโลกการ,มา,ร,การมาภูมิกามากิเลตท่านสรุปรวมเจ็ดความว่ารูปเสียงกินโพธิภพยินดีในรูปเสียงกินโพธิภพเป็นพิตั้งของกามพูดถึงเรื่องกามแล้วก็ของกลัวท่านจงาึงให้พิจารณาเห็นท่านคุณเห็นมันโทษ เห็นที่เกิดของกลามเห็นที่ตั้งของกลามเห็นวิธีที่จะดับกลามนี่หมดเรื่องเห็นที่ได้เกิดไม่เห็นที่ดับหรือทำให้ดับไม่ได้ไม่ก็ไม่หมดเรื่องเห็นทั้งที่เกิดมันก็จะดับที่เกิดได้และเห็นที่มันตั้งอยู่มันตั้งอยู่จึงจะเป็นดับตรงที่มันตั้งอยู่นั้นได้โลกนี้เรียกว่ากามโลก ถ้าคนยังม well, ีกามไม่เลลอยู life, thousand, ่ตราบใดยังคนมันเกิดถ้ัพย์ตัใดมีกามไม่เกลเลดก็มาเกิดในกามโลก้ภูไม่ได้เรียกว่ากามภูมูแล้วเกิดขึ้นมาอยู่ในกามโลกอยู่ในกามมิภูครอบปณีเรียกว่ากามภพมีความมีรูปเสียงกิ่นลสโผฏฐัเป็นเครื่องอยู่เพื่อเพลินยินดีกับรูปเสียงกิ่นรสโผฏฐัพพะนี่ใช่ไหมทรัพ์ตัวใดมนุษย์คนใดเกิดขึ้นมาอยู่กับอันนี้ ถ้ามีนี้เป็นเครื่องอยู่แล้วก็ไม่มีที่เกิดและไม่มีที่อยู่อยู่ไหมแม้ที่สุดแต่เราเป็นอยู่ทุกวันที่เราอาศัยอยู่ทุกวันเด้เอาปัจจัยสี่าผ่อนส่วนหนึ่งของหมอาหารการกินเศษส,ส่วนหนึ่งของกาาม ที่อยู่ที่นอนที่อาศัยตลอดทั้งอาหารในที่ยุกยารักษาไข้ป่วย,ยต่างนเป็นส่วนหนึ่งของกลางท,ทัง้งนั้นทำไมจึงว่างกันถ้าพร่อเครื่องนุ่มของผมที่ประดิษฐ์คิดขึ้นมาถ้าม,มีตัวกามเป็นสมมติฐานคิดไม่ได้ไม่เกิดขึ้นมาเลยแต่ทำเป็น ข้าของเครื่องหนึ่งของผมขึ้นมาได้แล้วจะทําให้เป็นของสีดส,สดงดงามสวยสดงดงามว้ประการต่างๆล้วนว่าเราจะไปยิดคิดออกมาจากกามทั้งนั้นมีกามเป็นเป็นมูลฐานทั้งนันอาหารการกินทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทานอยู่ทุกวันปลาเนื้อสัตว์ ตลอดทุกสิ่งทุกประการก็เป็นเชื้อของกลามคือเกิดมาจากกลามที่อยู่ที่อาศัยเป็นบ้านเป็นเรือนถาน,ท,านทีี่งต่างก็อาศัยกลามตัวนั้นเป็นมูลฐานเนี่ยก็ไปดิบิดแต่งเพื่อเด็บคงสุขคงสบาย ถูกต้องตามความต้องการประสบปัญหาจนคือตัวกลางยุกยาเจสัต,ต่างๆาที่จะราบังบัตรคนเจ็บไข้ได้ป่วยก็ประดิษฐ์ขึ้นมาจากวัตถุกลามหรือว่าประดิษฐ์ขึ้นมาจากมูลเดิมคือความคิดเขาเห็นที่มันที่มันเป็นเชื่อกลามอยู่แล้วจริงว่ามมันก้วงแล้วก็เพรข้อเหตุที่มันก้วงนี่เอง ชัดทั้งหลายขึ้นมามันยังค่อยอยู่ในขอบเขตวงล้อมของวัตถุก,การมิสิขิจกับจึงค่อยเดือดร้อนมเป็นทุกข์คนน้อยคนนะกุ่มไม่มีปัญญาสามารถที่จะเห็นเหตุและเห็นโทษทั้งเรื่องนั้นีีค่อยจมกันโดยที่ไม่รู้ตัวจมมิดนีเลย นอนเนี่ยกับการเกิดอยู่กับการกินเนี่กับการอาศัยกามอยู่ตลอดเวลาเห็นว่าสุขเพียงพอแล้วมไม่มีการที่จะคิดเ็ดเรื่องออกคนเราถ้ามาเห็นโทษแล้วออกไม่ได้แล้วผู<ม>้จะเห็นโทษในสิ่งนั้น่ะจึงค่อยหนีจากสิ่งนั้นได้ผู้มาเห็นโทษในกามมาโลกกรรมมาฟบการมรารมาภูมกรรมท,ที่ไหนจะไปหยามหนีไม่มีใครไปหยามหนีหรอก นี่จะมุนเขาทั้งนั้นนหะจมลงทุกวันลึกลงทุกทีนี่จะเอาไปของหนักนี่เรื่องเรื่องนี้แหละเป็นภัไน่ไงโตที่เรียกว่าสมุดไผ่พูดกันง่นายๆคำว่าสมุดสมุดอย่างกัะไม้ฟอมันดิ่มดำลงไปลึกทีเดียวไม่มีการที่จะโผล่ขึ้นมา นี่เรียกว่าตัวสมุทัยเป็นเหตุในเกิดไม่รู้แล้วรู้หอดเป็นสักทีผู้ที่มาเห็นชัดปล่อยวางถอนใดเลยเป็นเรื่องดับทุกเรียกว่าน,นิลกยาอย่างตัณหาโพโนโปริกาตัณหาอันใดที่มาทำให้เกิดบว้ะไม่รู้แล้วรู้หลอดเป็นสักที นั่นค e. ือนันธิราคาตาคาตาคือประกอบด้วยความยินดีและเพลิดเพลินและอันนั้นคืออะไรคือกามัดหาภูตันหาวิภวตันหาลงมาตัวธรรมไทยสองละก็ไม่ละอยือละตัวธรรมไทยี้จสิ่งจะถึงนี้หลอกถึงแม้หากว่าเราไม่ได้ศึกษาจดจำตามตำนานแต่เราเห็นเพียงสว่ามันเป็นโทษ ถ้เนเฉพาะในใจของเราเนี่ยอารมณ์ที่มาวุน่นวายสงสัยอารมณ์ที่มันเดือดร้อนยึดถืออยู่ไม่รู้จะจบจะสิ้นน้่มันปล่อยวางไม่ได้มันเป็นโทษทำไมเราเดือดร้อนวุ่นวายเห็นเป็นไัยก็เรียกว่าเราเห็นตัวสมุทัยเปินทุกข์็นเหตุน,นำมาทุกข์เพราะอันนี้คือตัวต้ณหาน,นำาให้เกิดทุกข์ อันนี้เป็นสิ่งที่เราวิจาั้งหารือไม่ใช่กระตาเถิดไอ้สมุทัยได้ไม่ใช่กระตาเถิดแต่เราเห็นในใจขอ,องตัวว่าอันนี้มันเป็นเหตุให้เราเกิดทุกข์ทุกวันอย่างนี้เราพยายามละดูไปพยา,าย,ยามง,าาางาาตัวเองพยายามปล่อยวางพยายามทิ้งถอนพยายามไม่เห็นเป็นคุณเห็นเป็นโทษไรืจะพิจารณาโดยอุบารณ์ก็ตามเถอะ ด้วยปัญญายิธีใดด้วยปัญญาใดก็ตามเถอะให้เห็นว่าไม่ดีเชียงเห็นว่าไม่ดีเท่าน,นั้นนีพยายามที่จะหนีจากของไม่ดีถ้าหากถูนทางก็ชัดเจนในตนเองแล้วปล่อยวางทิ้ใงใดมันก็เป็นมรรคคือสมาธ,ธิสมาธ,ธิในที่นี้นะเห็นสิ่งใดทิ้งได้ยังเรียกว่าสมาธิเห็นได้ทิ้งไม่ได้ยังไม่เรียกว่าสมาธิธ นี่ไม่เข้าถึงมากเลยจริงว่านิโรดนั้นถึงไม่พูดก็ไม่เป็นไรเพราะพูดถึงเรื่องสมุทัยเป็นของคนล,ละเราได้ละเลยคำว่าเราได้ละแลน้มันก็เป็นตัวนิโรดอยู่แล้วไม่ต้องพูดเป็นน,นว่าถงนิโรดอยู่แล้ว นี่ว่าตามตำหนักตะปลาก็ว่าในแน,นวปฏิบัติตำหาักต้องจดจำคำพูดแนวปฏิบัติเองมันเห็นได้ใจของตัวเองไม่ต้องจดจำตำหนัเลยคำที่ท่านพูดบรรยายไปเหน็นชค่ดดตัวเองละเท่าไงเหมือนกันกรหนามปักจะปักมือปักเท้าตัไหนต่ตาเั้งวิธีที่จะเอาหนามออกจากมือจากเท้า จะต้องหาเล็กแหลมเล่นหนามมาบงตรงที่มันเจ็บน่นะตรงที่หนามมันปักเข้าไปจนถึงหนามเลยังค่อยถอนหนามออกมาจึงจะหาตัวหายเจ็บอันนี้นั่นเรียกว่าตำราคือตำราโดยมากมันมีอย่างนั้นครานี้ถ้าหาดคนไม่ได้เรียนตำราเนี่นะถ้ามือหนามเลยอะไร ของคมค้องแข็งอะไรมันมาปากเขาเท่าลดมือก็ตางรู้สึกจิบด้วยตนเองที่ว่าความเจ็บคือทุกข์ที่บัญญัติว่าทุกข์สมมติเกิดมาทุกข์เราไม่รู้จักว่าทุกข์แล้วไม่ทุกข์ก็ไม่ทราบแต่เรารู้จักเรามันเจ็บอันใดสบักมันก็ถูกทุกข์ของเขาเนื้อุปบายที่จะขุดหรือจะบ่งน้ำนั้นออกจากเท่าจากมืมอของเรา เราไม่รู้จักหลวว่าขุดหรือวบบ่าบงหรืออะไรต้องทำยไต่างกันแต่เราเห็นว่ามันเจี๊ยบตรงนั้นแล้วยงายามที่ออกโด้วิธีใดก็ตามมันออกได้ด้วยวิธีใดว,วิธีหนึ่งมันออกได้พ้นจากความทุกข์เหมือนกันเหมือนกันกับตำราที่เขาเรียนที่เขาบัญญัติไว้เราไม่มีตำราแต่เราทําให้พ้นจากทุกได้เหมือนกันอันเดียวเพราะนั้นตำรานั้น ก็ให้ตั้งมราเป็นตำราชเราไม่มีตำราแล้วครับใยายามในการที่เราจะพยายามให้พ้นจ,จากทุกที่เห็นว่าเป็นทุกข์ของมันสบายที่มีอยู่ในตัวของตนที่มันอยู่กับจิตกับใจของตัวใช้ก็เห็นทุกคนคนที่ได้ความทุกข์เดือดร้อนเป็นทุกข์เป็นโศกร้องไห้ร้องห่ม คนที่เห็นทุกข์เช่นนั้นรู้จักูีว่าทุกข์แต่ไม่ทราบวิธแก้ด้วยวิธีไหนตงนานท่านก็บอกว่าให้แก้ให้ถอนใ้างหน้าิสุขเข้าไปยึดไปถือเลยเป็นทุกข์เรื่องทุกข์ทั้งหลายอันนั้นตงนานท่านบอกว่ครนี้เราจะแก้ด้วยวิธีไหนก็ะสังถ้าถอนความทุกข์ควมสุมันออกไปมันก็ถูกย,ยึดไปอยเดียวกันคือแท้แต่เราจะใช้วิธีไหน เราจะทิจนาโดยอ่ะคนเราเกิดขึ้นมาต้องมีทุกมิสมีการสัาผาจากกันเป็นธรรมดาคือเราเห็นไปจักมาแด้โดยตาโดยใจขังตัวแล้วก็นั่งทิจนามันก็ถูกทางเดียวกันนิจึงเล่า,น,านิาานทานเขาเราเนิทานอะไรในเรื่องนี้เรื่องผู้หญิงคุนังลูกมันตาย เป็นทุกข์กุ้มอกกุ้มใจเขาอ้อนวอนให้พระเจ้าเขาเถื่อพระเจ้าช่วยทุกข์ได้พระเจ้าช่วยพ้นทุกข์ได้อ้อนวอนจะเท่าไรเท่าไรทุกข์มันก็ไปหายจากใจมันสักทีในขณะนั้นมันคิดได้ขึ้นมาภายในหอวคนเดียวพระเจ้านี่เอาเปรีบยนมโนที่เกิน เราร้อนอกร้อนใจเราคลุ้มอกคลุ้มใจเป็นทุกข์เป็นสุขแล้วลึกถึงพระเจ้าสักเท่าไรเท่าไรพระเจ้าก็ไม่มาโปรดปรานให้เราคนจากทุกข์ะเลยน่าจะเห็นอกเหินใจบ้างอันนี้อะไรพระเจ้าไม่เห็นอกเห็นใจมนุษย์เลยเสียแรงเสียเรี่ยวเสียแรงที่เราอ้อนวอนเราล่องขอเราไหวเราวอนไม่มาช่วยพระเจ้าแบบนี้พระเจ้าอาเปรียบมนุษย์ ไม่ดีมันเลยไม่เห็นลงฝลังคนไม่ดีเพราจะเอาเปรียบนุดมันย้อนเข้ามาพิจารณาในตัวมันเองแล้วคนเราเกิดขึ้นมาในโลกนี้มันต้องมีพัดผ่าจากกันมีการเกิดมีการตายคองมท้าหลายท่านยังมีอยูง่ยงั้นนึกว่าสิ่งใดทั้งมวมดเกิดขึ้นมาตรงเปงั้นมันเลยไม่เห็นชัดใดยใจของมันเอง เมื่จะแต่ร่องไหายร้องโหดเป็นทุกข์กับลูกของเราไม่ได้ไกลับคืนไม้แล้วเห็นหนามันอีกร่องมันลยร้องไหายร้องโหดเป็นทุกข์หรือทุกข์เสียบล้าไม่ได้อะไรกลับขึ้นมายาเลยมันเลยวางทิง้งเลยมันเลยไปถูกคำสอนของพระุทเจ้ามีปัญญาเกิดขึ้นในตัวเองอะไดอย่างนี้นนของที่เกิดขึ้นเองรู้ขึ้นเองเที่ยวพระอุทเจ้าแล้ว ประเทศสนาทำแท้คือปัจจังชัดเดยตนเองมันเรียกว่าทำแท้แล้วท่านยังชมี้บว่าเวที่จะโพยหหิตวินยูชนเท่าน,นั้นแหละคือผู้มีปัญญาเท่าน,นั้นเองจึงจะเห็นแจ่มเดีวยวตนเองอย่างคนดังคนนี้เลยเกิดเป็นวินโชนวินโยชนขคือมาทันทีท่าไหทั้ทงทั้งที่มันก็นไม่รู้จักว่าวินยูชนคือไงธรรมะคืออะไรพอพิจารณามันถูกคนทางเขา ทนเลยเป็นมีนิวชนเกิดขึ้นมานย่นั้นเงีองของรู้เองเห็นเองของเป็นจริงมาเป็นอย่างนี้ไม่มีครูไม่มีตำราไม่มีอาจารย์ถึงแม้ครูอาจารย์จะมีก็เถอะอย่างอราถามาสอนนีลเนี่ยอธิบายฟังดิละเนี่ยหาว่าคุณนายได้ใครก็ตามเอาไปพิจารณาทั้งเดือ,อนนี้เวลามันจะเกิดความรู้นะั้นขึ้นมาจริงอย่าง,ง,งทิ้งมัดของนนี้ ไม่ได้นึกว่าเป็นคำพูดของธรรมะธรรม,ะ,มะทางสอนแต่ม่ชัดขึ้นในใจของตอนเองเมื่อชัดขึ้นในใจของตอนเองได้แจ้งอ๋อที่ท่านว่าเป็นอย่างนี้เองนั่น,นเลยค่อยเกิดขึ้นมาเึงค่อยมาชัดที่หลังอย่งังชัดขึ้นโดยตนเองอันนี้เรียกประจ,จิตตังอธิบายทั้งเรื่องมีโลภคือความดับทุกข์วันนี้ก็เอาเพียงแค่นี้เรื่องเห็นค้นหาในชัด เดีอ่าออได้เอ,อียงเอียงต้งทางใดทางหนึ่งเอียเอียงไปยแตความรักความทางเอียงเอียงไปทางคนดีคมชั่วเอียงเอียงไปทางไหนไม่หลักนค่นั้นใหเออ้เห็นของสริงให้จิตวางเป็นกลางเรื่องไปอเทอียววางเป็นกลางเลยนะเพื่อจับ ไม่ ques, มีดีเพื่อหลัามีระดับไม่มีสมีมนตบรญญัตมีตรงกลางนละความที่ตรงกลางลงสึเง่เถยจิตลงเนี่ยกลางคพื่อเราจะรวมเป็นจักรวิชจิตเป็นเอเสตตาจิตเอสุกกลายกนั่นเ้